ธนาคารทองคำลาว ปฏิวัติการออมเพื่อความมั่งคั่งของประชาชน ความมุ่งมั่นเพื่ออนาคตทองคำและความมั่งคั่งของประชาชนลาว ผ่านธนาคารทองคำลาว นายจันทร สิทธิชัย ผู้อำนวยการใหญ่ ธนาคารทองคำลาว ลาวบูเลียนแบงก์หรือ LBB เปิดเผยถึงความสำเร็จและแผนการในอนาคตของธนาคารทองคำแห่งแรกของลาว ในงานเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ Grand Opening ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยงานครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของธนาคารที่มุ่งเน้นสร้างความมั่นคงทางการเงิน และสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศ ผ่านการส่งเสริมการออมและการลงทุนด้วยทองคำ เป้าหมายทะเยอทะยานในอีก 3 ปีข้างหน้า นายจันทรเปิดเผยว่าธนาคารทองคำลาว ตั้งเป้าหมายขยายฐานลูกค้าภายใน 3 ปี ให้มีจำนวนบัญชีมากถึง 100,000 บัญชี พร้อมทั้งวางแผนเปิดสาขาเพิ่มอีก 3 แห่งในเมืองสำคัญ ได้แก่จำปาสัก สะหวันนะเขต และหลวงพระบาง เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในภูมิภาคต่างๆของประเทศ การขยายตัวครั้งนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงบริการธนาคาร แต่ยังเป็นการขยายตลาดการลงทุนและการออมในรูปแบบใหม่ ที่ยังไม่เคยมีมาก่อนในลาว นอกจากนี้ธนาคารยังมุ่งเป้าสร้างความเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมการออม และการลงทุนของประชาชน ด้วยการเสนอทางเลือกใหม่ ผ่านการฝากทองคำที่มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยที่น่าสนใจ 2% ต่อปี ซึ่งเป็นโอกาสที่ช่วยให้ประชาชนสามารถสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ผลตอบรับจากการ Soft Opening ของธนาคารทองคำลาว จุดเริ่มต้นที่ทรงพลัง ในช่วงเวลาเพียง 2 เดือนหลังการเปิดตัวแบบ Soft Opening ธนาคารทองคำลาว ลาวบูลเลียนแบงก์ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่น และเป็นที่น่าประทับใจจากประชาชนลาวทั่วประเทศ โดยเฉพาะในหมู่ผู้ที่มองหาทางเลือกใหม่ในการออม และการลงทุนบัญชีรายย่อยที่เปิดใช้งานในช่วงนี้มีจำนวนมากกว่า 2,000 บัญชี ขณะที่ปริมาณทองคำที่ฝากไว้ในระบบธนาคารนั้นมียอดสะสมมากถึง 50,000 กรัม ซึ่งเป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงความไว้วางใจของประชาชน ต่อระบบธนาคารทองคำและความเชื่อมั่นในบริการรูปแบบใหม่นี้ นายจันทร สิทธิชัย ผู้อำนวยการใหญ่ของธนาคารทองคำลาว กล่าวถึงความสำเร็จในช่วงเริ่มต้นนี้ว่าเป็นการสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งสำหรับเป้าหมายในอนาคต โดยในปีพุทธศักราช 2568 ธนาคารตั้งเป้าหมายขยายฐานลูกค้าให้ได้ถึง 10,000 บัญชี พร้อมมุ่งมั่นพัฒนาบริการและผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนมากยิ่งขึ้น หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้การเปิดตัวได้รับกระแสตอบรับที่ดี คือแนวคิดในการออมด้วยทองคำซึ่งนับเป็นสิ่งใหม่สำหรับประชาชนลาว โดยการนำทองคำที่มีอยู่ในครอบครัวและธุรกิจเข้าสู่ระบบธนาคาร ไม่เพียงแต่ช่วยให้ประชาชนสามารถรักษามูลค่าของทรัพย์สิน แต่ยังสามารถรับผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยที่ธนาคารมอบให้ ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 2% ต่อปี นอกจากนี้ธนาคารยังจัดแคมเปญและกิจกรรมส่งเสริมการออมอย่างต่อเนื่อง เช่นการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการลงทุนด้วยทองคำ การจัดสัมมนาเกี่ยวกับการสร้างความมั่นคงทางการเงิน และการเข้าถึงชุมชนในพื้นที่ต่างๆ เพื่อนำเสนอบริการและตอบคำถามของประชาชนโดยตรง ธนาคารทองคำลาวยังมุ่งหวังว่าการสร้างระบบออมทองคำนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ โดยการนำทรัพย์สินนอกระบบเข้าสู่ระบบสถาบันการเงินอย่างเป็นทางการ และช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับค่าเงินกีบในระยะยาว สู่อนาคตที่มั่นคงและมั่งคั่ง ผลตอบรับในช่วงการ Soft Opening ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความสำเร็จในระยะเริ่มต้น แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าประชาชนลาวมีความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การออม และการลงทุนในรูปแบบใหม่ ซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินในระดับครอบครัว และส่งผลดีต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ ในภาพรวมอย่างยั่งยืน การลงทุนครั้งใหญ่และความสำคัญต่อเศรษฐกิจลาว ลาวบูลเลียนแบงก์เป็นองค์กรที่เกิดขึ้น พร้อมความตั้งใจที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการพัฒนาระบบการเงินและเศรษฐกิจของประเทศลาว ด้วยทุนจดทะเบียนที่สูงถึงกว่า 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และการลงทุนรวมมูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาท การก่อตั้งธนาคารนี้ถือเป็นหนึ่งในโครงการลงทุนที่มีความสำคัญที่สุด ในประวัติศาสตร์การเงินของลาว เป้าหมายหลักของธนาคารคือการสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบการเงิน และเพิ่มศักยภาพในการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาว นายจันทร สิทธิชัย ผู้อำนวยการใหญ่ของธนาคารทองคำลาว กล่าวถึงบทบาทสำคัญของธนาคาร ในการนำทองคำที่ถือครองโดยประชาชนเข้าสู่ระบบการเงิน ผ่านบริการรับฝากทองคำที่มอบผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ย 2% ต่อปี แนวทางนี้ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนเพิ่มพูนทรัพย์ของตนเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการนำทองคำที่อยู่ในระบบนอกกฎหมายกลับเข้าสู่เศรษฐกิจอย่างถูกต้อง เป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจ ปัจจุบันลาวมีมูลค่าเศรษฐกิจรวมอยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ธนาคารทองคำลาว เล็งเห็นว่า หากสามารถดึงทองคำที่อยู่ในครอบครองของประชาชน และธุรกิจต่างๆ เข้าสู่ระบบธนาคารได้ จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ช่วยขยายมูลค่าเศรษฐกิจของประเทศไปสู่ระดับ 30,000 ล้านดอลลาร์ในอนาคต การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจลาว แต่ยังเป็นการเสริมสร้างเสถียรภาพให้กับค่าเงินกีบในระยะยาวอีกด้วย ผลกระทบต่อประชาชนและธุรกิจ ด้วยการให้บริการที่เน้นความปลอดภัยและผลตอบแทนที่คุ้มค่า ธนาคารทองคำลาว สามารถกระตุ้นให้ประชาชนมองเห็นประโยชน์ของการออมทองคำในรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะในช่วงที่ระบบเศรษฐกิจของลาวกำลังเผชิญความท้าทาย การที่ประชาชนสามารถฝากทองคำกับธนาคารได้ ช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างทรัพย์สินระยะยาว และยังเปิดโอกาสให้ผู้ฝากทองคำสามารถใช้สินทรัพย์ที่ฝากไว้เป็นหลักประกันทางการเงิน เช่นการกู้ยืมเพื่อขยายธุรกิจ นอกจากนี้สำหรับภาคธุรกิจการมีช่องทางที่สามารถนำทองคำเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้อง และใช้ทองคำเป็นหลักทรัพย์ ในการขยายธุรกิจ ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยสร้างความมั่นใจในระบบเศรษฐกิจ ทั้งในระดับท้องถิ่น และระดับประเทศ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจลาวในภาพรวม ลาวบูลเลียนแบงก์ไม่เพียงแต่เป็นการลงทุนทางเศรษฐกิจที่สำคัญ แต่ยังเป็นต้นแบบของการพัฒนาระบบการเงิน ที่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนลาว และภาคธุรกิจอย่างแท้จริง ธนาคารมีแผนที่จะขยายสาขาในหัวเมืองสำคัญ เช่นจำปาสักสะหวันนะเขต และหลวงพระบาง เพื่อให้บริการครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศ ด้วยเป้าหมายระยะยาวที่มุ่งเสริมสร้างความมั่งคั่งให้แก่ประชาชน ธนาคารทองคำลาวจึงถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญที่สุด ในการยกระดับเศรษฐกิจของประเทศ ให้ลาวสามารถเติบโตและแข่งขันได้ในเวทีระดับภูมิภาคอย่างมั่นคง ความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจเพื่อสร้างเครือข่ายและความแข็งแกร่ง ธนาคารทองคำลาว ลาวบูลเลียนแบงก์ได้พัฒนาและขยายบทบาทของตัวเองในระบบเศรษฐกิจของประเทศ โดยการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจหลายกลุ่ม ซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มความมั่นคงให้กับบริการของธนาคารเอง แต่ยังช่วยเสริมสร้างระบบเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว ด้วยความร่วมมือในครั้งนี้ เน้นที่การเสริมสร้างเครือข่ายธุรกิจที่เข้มแข็ง โดยมีพันธมิตรสำคัญ 3 กลุ่ม ที่มีบทบาทสำคัญในการขยายโอกาสและเสริมสร้างความเข้มแข็ง ให้กับระบบการเงินของลาว 1. ธนาคารพาณิชย์ 6 แห่ง โอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อที่ง่ายขึ้น การร่วมมือกับธนาคารพาณิชย์ 6 แห่ง ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างธนาคารทองคำลาว และสถาบันการเงินอื่น ๆ ในประเทศ โดยการออกใบรับรองการฝากทองคำ Gold Deposit Certificate ซึ่งเป็นหลักทรัพย์ที่สามารถนำไปใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน ในการขอสินเชื่อจากธนาคารพาณิชย์ได้ นอกจากนี้การนำทองคำมาใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน ยังช่วยให้ผู้ขอสินเชื่อสามารถเข้าถึงวงเงินสูงถึง 80-90% ของมูลค่าทองคำที่ฝากไว้ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีทองคำอยู่ในมือ สามารถใช้ทรัพย์สินของตนในการขยายธุรกิจ หรือพัฒนากิจการ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดหรือทรัพย์สินอื่น ๆ ที่อาจมีมูลค่าต่ำกว่า การร่วมมือกับธนาคารพาณิชย์ไม่เพียงแค่สร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนที่ง่ายและสะดวกขึ้น แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับระบบเศรษฐกิจของประเทศ เพราะธนาคารพาณิชย์ และธนาคารทองคำลาว สามารถทำงานร่วมกันเพื่อสนับสนุนธุรกิจต่างๆ และกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาว 2. กลุ่มสมาคมทองคำ การสร้างความเชื่อมั่นและโอกาสในการแลกเปลี่ยน กลุ่มสมาคมทองคำที่มีสมาชิกมากกว่า 700 ร้านค้าทองคำในเครือ ได้ร่วมเป็นพันธมิตรกับธนาคารทองคำลาว เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นในคุณภาพของทองคำที่ธนาคารรับฝาก รวมถึงสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยน หรือกู้ยืมทองคำในระบบ ธนาคารจะทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ในการรับประกันคุณภาพทองคำที่ฝากเข้ามา ซึ่งช่วยให้ประชาชนมีความมั่นใจ ในความปลอดภัยของทองคำที่ฝาก และสามารถนำไปใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในการขอสินเชื่อได้ นอกจากนี้ความร่วมมือกับกลุ่มสมาคมทองคำยังช่วยขยายเครือข่ายการค้าทองคำในประเทศ ทำให้การซื้อขายและการแลกเปลี่ยนทองคำเกิดขึ้นในระบบที่มีความน่าเชื่อถือ ซึ่งส่งผลดีต่อความมั่นคงของตลาดทองคำในประเทศ และช่วยให้ผู้ประกอบการร้านทองสามารถทำธุรกิจได้สะดวก และปลอดภัยยิ่งขึ้น 3. กลุ่มไมโครไฟแนนซ์ขยายการเข้าถึงบริการการเงินในระดับรากหญ้า หนึ่งในความร่วมมือที่สำคัญของธนาคารทองคำลาว คือการเชื่อมโยงกับกลุ่มไมโครไฟแนนซ์ซึ่งช่วยให้ธนาคารสามารถขยายการเข้าถึงบริการทางการเงิน ไปยังประชาชนในพื้นที่ห่างไกล หรือกลุ่มคนที่ไม่สามารถเข้าถึงธนาคารพาณิชย์ได้ง่าย การร่วมมือในครั้งนี้ช่วยให้ธนาคารสามารถให้บริการสินเชื่อแก่ประชาชนกลุ่มรากหญ้า ซึ่งส่วนใหญ่มีรายได้ไม่มาก หรือมีสินทรัพย์จำกัด ทำให้พวกเขาสามารถใช้ทองคำที่มีอยู่ ในการขอสินเชื่อหรือกู้ยืมเงิน เพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพหรือขยายธุรกิจ การเข้าถึงแหล่งทุนสำหรับกลุ่มไมโครไฟแนนซ์ไม่เพียงแต่ช่วยให้พวกเขามีโอกาสในการพัฒนาธุรกิจส่วนตัว แต่ยังช่วยเพิ่มโอกาสในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลด้วย การขยายการเข้าถึงบริการทางการเงินในระดับรากหญ้าจึงเป็นส่วนสำคัญ ที่ทำให้ธนาคารทองคำลาว สามารถมีบทบาทในการเสริมสร้างเสถียรภาพทางการเงินในสังคมลาว การร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจทั้ง 3 กลุ่มนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนสำหรับผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป แต่ยังเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงให้กับระบบเศรษฐกิจของประเทศลาวในระยะยาว ธนาคารทองคำลาวจึงไม่เพียงแต่เป็นสถาบันการเงินที่ให้บริการฝากทองคำแต่ยังเป็นตัวกลางในการสร้างเครือข่ายการเงินที่เชื่อมโยงกับธนาคารพาณิชย์ ร้านทอง และกลุ่มไมโครไฟแนนซ์ซึ่งจะช่วยให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของลาวเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง ลาวเปิดตัวธนาคารทองคำแห่งแรกในอาเซียน หนทางใหม่ สู้วิกฤตเศรษฐกิจและเสถียรภาพการเงิน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในการเงินระดับภูมิภาค ด้วยการจัดตั้งธนาคารลาวบูลเลียน ซึ่งถือเป็นธนาคารทองคำแห่งแรก ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเปิดตัวธนาคารนี้เป็นความพยายามสำคัญในการเพิ่มเสถียรภาพทางการเงิน และต่อสู้กับปัญหาที่ประเทศกำลังเผชิญ เช่นเงินเฟ้อที่พุ่งสูง และค่าเงินกีบที่อ่อนค่าลงอย่างรุนแรง LBB จะเริ่มให้บริการเต็มรูปแบบในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ความตั้งใจหลักของ LBB คือการเปิดโอกาสให้ประชาชนและองค์กรในประเทศ สามารถนำทองคำมาฝากเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดหรือใช้บริการทางการเงินอื่นๆ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการหมุนเวียนเงินในระบบเศรษฐกิจของลาว และลดการพึ่งพาเงินตราต่างประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นแนวทางในการจัดการปัญหาเงินเฟ้อ และค่าเงินกีบที่อ่อนลงอย่างต่อเนื่อง โดยค่าเงินกีบอ่อนค่าลงถึง 50% เมื่อเทียบกับเงินบาทในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา LBB ตั้งอยู่ที่เมืองเวียงจันทน์และได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการคลังลาว และบริษัท PTL Holding ของลาว การดำเนินงานนี้ได้รับการยกย่องจากสมาคมตลาดค้าทองคำของสิงคโปร์ Bullion Market Association ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของลาวในการจัดการสินทรัพย์ทองคำ และยังถือว่าเป็นโครงการต้นแบบของธนาคารทองคำในระดับอาเซียน วัตถุประสงค์และบทบาทสำคัญของ LBB รองผู้ว่าการธนาคารแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว Bank of the Lao PDR BOL วัฒนาดาลาลอย ได้เปิดเผยถึงวัตถุประสงค์ของการก่อตั้ง LBB ว่ามีจุดมุ่งหมายในการใช้ทองคำสำรองของประเทศ ซึ่งมีปริมาณมาก 500-1,000 ตัน มาช่วยเพิ่มปริมาณเงินสำรองเงินตราต่างประเทศ แนวทางนี้จะช่วยให้ลาวสามารถสร้างเสถียรภาพทางการเงิน และลดความผันผวนของค่าเงินภายในประเทศได้ การใช้ทองคำสำรองเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการส่งเสริมเสถียรภาพการเงินของลาว โดยปัจจุบันลาวเผชิญกับปัญหาการขาดแคลน ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศอยู่ที่ 1.8 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการนำเข้าเพียงประมาณ 2 เดือน ในขณะที่มาตรฐานควรมีทุนสำรองที่ครอบคลุมการนำเข้าได้ถึง 3 เดือนขึ้นไป การเพิ่มความมั่นคงให้กับระบบการเงินของประเทศ ผ่านการใช้ทองคำสำรองนี้ ยังมีเป้าหมายเพื่อช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจของลาวให้เติบโตอย่างยั่งยืน โดย LBB คาดหวังว่าจะสามารถดันให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ GDP ของลาวเติบโตได้ถึง 15% ต่อปี โอกาสเติบโตและศักยภาพของเศรษฐกิจลาว นายจันทร สิทธิชัย ประธานกรรมการและผู้ก่อตั้งบริษัท PTL Holding ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มโครงการนี้ เปิดเผยว่า LBB จะมีบทบาทสำคัญในการช่วยควบคุมค่าเงินกีบให้อยู่ในระดับที่มีเสถียรภาพมากขึ้น และช่วยเพิ่มโอกาสให้เศรษฐกิจของลาวสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง เขายังกล่าวเพิ่มเติมว่าที่ผ่านมาเศรษฐกิจลาวยังไม่สามารถเติบโตได้เต็มศักยภาพ เนื่องจากยังมีเศรษฐกิจนอกระบบที่ยังไม่ได้รับการจัดการ โดยมีการคาดการณ์ว่ามูลค่าทองคำที่ประชาชนชาวลาว ครอบครองอยู่นั้นสูงถึง 10,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเมื่อนำมูลค่าทองคำเหล่านี้มาผสมกับเงินฝากที่มีอยู่ในระบบธนาคาร ซึ่งมีมูลค่าระหว่าง 18,000 ถึง 20,000 ล้านดอลลาร์ จะช่วยสร้างสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจได้อย่างมหาศาล และจะเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ช่วยให้เศรษฐกิจของลาวมีโอกาสเติบโตได้ถึง 10-15% ต่อปี นอกจากนี้การที่ LBB มุ่งมั่นในการดำเนินงานตามมาตรฐานของ London Bullion Market Association LBMA ซึ่งเป็นสมาคมมาตรฐานสากลสำหรับอุตสาหกรรมทองคำ จะเป็นการยืนยันคุณภาพและความน่าเชื่อถือของทองคำที่ธนาคารนี้จัดการ ซึ่งความสำเร็จนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับนักลงทุนทั่วโลกในการเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ทองคำของลาว ผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจและความท้าทายของลาว ลาวกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสงครามรัสเซียยูเครนที่เริ่มขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ความขัดแย้งนี้ได้สร้างความตึงเครียดในตลาดโลก ส่งผลให้ราคาน้ำมันและธัญพืชพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ลาวในฐานะประเทศที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าสินค้าเหล่านี้ ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบโดยตรงจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น รวมถึงปัญหาการขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างต่อเนื่อง การที่ค่าเงินกีบอ่อนค่าลงอย่างรุนแรง กดดันให้ประชาชนจำนวนมาก หันมาลงทุนในทองคำแทน โดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ราคาทองคำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ทำให้หลายครอบครัวเลือกซื้อทองคำเป็นทรัพย์สิน เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการลดค่าของเงินกีบ จากข้อมูลของธนาคารแห่งชาติลาว อัตราเงินเฟ้อในปีพุทธศักราช 2566 พุ่งขึ้นสูงถึง 31.2% ซึ่งเป็นอัตราเงินเฟ้อที่สูงที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวียงจันทน์ที่ผู้ค้าตลาดต้องปรับราคาสินค้าขึ้นอย่างต่อเนื่อง หญิงวัย 22 ปี ซึ่งขายอาหารและของใช้ในตลาดเวียงจันทน์เผยว่า เธอได้ขึ้นราคาไข่ไก่มาแล้วถึง 4 ครั้ง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2566 เพราะราคาอาหารสัตว์นำเข้าจากไทยได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก ชายวัย 34 ปี เจ้าของร้านขายอาหารว่าง กล่าวว่าเขาตัดสินใจเปลี่ยนเงินออมทั้งหมด ให้เป็นทองคำแทนเงินกีบ เนื่องจากราคาทองคำยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตรงข้ามกับค่าเงินกีบที่อ่อนค่าลงอย่างน่าใจหาย